แต่เราขอเบิ้ลเป็น4ได้ไหมฮะ ได้ไหมครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็บอกได้นะเดี๋ยวลงไปเลยนะครับไม่เป็นไร นะครับก็ ก่อนที่จะเล่านะครับอย่างที่บอกครับว่า เรา เคยมาร่วมงานกับ P&G หลายๆครั้งนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนต่างก็ อย่างข้างหน้าตรงนี้นะจะเห็นเจอกันบ่อยนะครับอยู่แล้วนะครับเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มาสนุกสนานกันเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็น LOTUS นะครับหรือว่า P&G นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าพอเดินเข้า LOTUS ปั๊บเราก็ต้องเจอสินค้าของ P&G วางอยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่งในห้างแน่นอนนะครับแต่ว่านะครับอยากจะรู้ว่าตอนนี้เนี่ยลูกค้าหรือว่าแฟนคลับของ P&G มีเยอะขนาดไหน เอาเป็นมือไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้ายกเพราะว่าคนมันเยอะไงฮะพอยกมือปั๊บเนี่ยอาจจะมีกลิ่นไม่พึงประสงค์อยู่ข้างๆนะฮะเอาใหม่เปลี่ยนเป็นเสียงร้องแล้วกันนะครับขอฟังเสียงของชาว P&G หน่อยแล้ว ดังกว่านี้ได้ไหม
ได้
เอาสิ
นับ
อันหนึ่งสองสาม ดังละเสียงเราดังสุดเลยนะครับมีไมค์ช่วยนะครับก็ ก่อนที่จะ ได้มีสนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆต่อไปนะครับเดี๋ยวเราร้องเพลงสนุกๆอีกสักเพลงแล้วกันนะจะได้ มี ความสุขมากขึ้นนะครับมีใครยังไม่มีแฟนบ้างครับขอดูมือหน่อยแล้วโอ้โหรีบยกเลย มีใครมีแฟนแล้วว่ายกมือหน่อยเร็ว ผมยังไม่มีแฟนจริงๆแต่มีอยู่แต่แฟนคลับที่น่ารักน่ารัก เนื้อคู่ฉันยังไม่เกิด สักที และดูมันยังไม่มีวี่แววจะพบเธอไม่รู้ว่านานเท่าไหร่กว่าฉันนั้นจะได้เจอ กับคนที่ฉันรอเฝ้ารอทุกวันทุกวัน มาหลายปีท่ามกลางที่มีวิธีเพื่อเราจะพบใครสักคนที่เป็นเหมือนเราที่เหงาหัวใจไม่ต่างกับฉัน จะมีสักคนไหมช่วยกันร้องหน่อยก็ได้แต่ฝันไป ไม่ได้เป็นจริงสักทีได้แต่รอทุกปี และฉันรู้เราอย่างนี้ถึงเมื่อไร ช่วยกันบอกกันหน่อยนะครับ อยากมีคนรักคนที่รักมันเป็นแบบไหนคนที่ฉันนั้นยังไม่เคยเข้าใจ บอกก็คงไม่รู้ใครคนนั้นก็คงไม่รู้คงไม่ ยกขึ้นมาดิยกขึ้นมา อยากมีคนรักคนคนนั้น เขาอยู่ที่ไหนคนอย่างฉันต้องรออีกนานเท่าไหร่ กว่าจะเจอ คนที่ฝัน คนที่มาเติมให้ใจของฉันนั้นเต็มสักทีขอเสียงให้กับคุณแม่ผมด้วยครับ ช่วงหลังมานะครับพอมีงานกับ LOTUS กับ PNG นะคุณแม่มาทุกครั้งครับ ถึงคราวหรือว่าหนาวมา ก็ร้อนใจเห็นใครเขาเดินคู่กันยิ่งทำให้ร้อนร้อนยิ่งหนาวที่ฉันต้องทนกี่ฝนที่ฉันต้องผิดหวังกับการรอใครจะมารัก
ก็ได้แต่ฝันไป ไม่เคยเป็นจริงสักทีก็ได้แต่รอทั้งปี
และฉันต้อง
อย่างนี้ถึงเมื่อไหร
มาอย่าอู้ร้องเพลงหน่อยเด้อ
อยากมีคนรักคนคนนั้นเป็นแบบไหนคนนั้นฉันยังไม่เคยเข้าใจ ก็คงไม่รู้
ที่แค่ไหนก็คงไม่รู้
คนนั้นก็คงจะเป็นเนื้อคู่
อยากมีคนรักคนคนนั้นเขาอยู่ที่ไหนคนอย่างฉันต้องรออีกนานเท่าไหร่
เข้ากล้อง
กว่าจะเจอ คนที่ฝัน คนที่มาเติมให้ใจของฉันนั้นเต็มสักที นะครับก็ รู้สึกกดดันไหมฮะ เวลามีคุณแม่มานั่งอยู่ข้างๆแล้วรู้สึกกดดัน
ไม่เรามีคู่นี่กันอยู่เลยไม่อยากไปนั่งเวลาร้องอะ ไป ไม่กลายเป็นจริงสักทีก็ได้แต่รอทั้งปี
และฉันต้องรออย่างนี้
ถึงเมื่อไหร อยากมีคนรัก
คนที่รักมันเป็นแบบไหน
คนอย่างฉันยังไม่เคยเข้าใจ
บอก
ก็คงไม่รู้
ที่แค่ไหนก็คงไม่รู้คงต้องหาสักคนมา
เป็นเนื้อคู่
เป็นอะไรกัน อยากมีคนรักคนคนนั้นเขาอยู่ที่ไหนคนอย่างฉันต้องรออีก
นานเท่าไหร่รอมัว
กว่าจะเจอ คนที่ฝัน คนที่มาเติมให้ใจของฉันนั้นเต็ม
สักที
สักที เหตุผลที่ คุณแม่บอกออกก่อนที่ออกจากบ้านเขาบอกว่า อยู่บ้านแล้วเบื่อนะครับ อยากออกมาหาเพื่อนรุ่นเดียวกัน หรือว่ารุ่นเดียวกันนะรุ่นเดียวกัน นะครับ